สวัสดีครับ ลูกปลาจำพี่ได้ไหม
จำได้จ้า
ที่ไหนเอ่ย
Okay.
เดือนไหน มันมีหลายที่เจ็ดเอานี่บอกเลยเดือนเจ็ด
อะไรอะ
มีสามที่มีบางจานใช่ไหมมีจานกงแล้วก็มีวัดชีประเสริฐ
อ๋อ
อ่ะเห็น FC เขาบอกว่าหนูน่ารักมากนะครับ จะคู่หูกับพี่ออมรุ่งอรุณนะฮะใช่ไหม นะครับอ่ะเพลงโปรดของน้องลูกปลาเพชรโสภาคือเพลงอะไร น้องอุ้มตอบรับเพชรโสสาวบางโพ อะไรเอ่ย อย่าเรื่องรำอย่าทำพี่
แม่ห้างเหรอ
ไม่ห้ามมหาเสน่ห์เหรอเพลงอีสานว้าวดีเลยพี่อายเป็นคนอีสาน ได้อันนี้เรื่องจริงพี่เป็นคนอุบลนะอุบลราชธานีแต่ว่าตอนนี้เรียนอยู่กรุงเทพ ได้ไม่ใช่เป็นคนเพชรแต่ว่าตามรำวงเพชรบุรีมา4 ปีละเพิ่งมาทำปีนี้นะครับอ่ะหนึ่งคำถามกับลูกปลานะฮะ ถ้านึกถึง จังหวัดอะไรเอ่ย อ่ะง่ายๆเลย ประจวบคีรีขันธ์นึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก ก็ประจวบอยู่ใต้เพชรบุรีไง น่าจะเคยไปบ้างใช่ไหม
หัวหิน
หัวหินหัวหินมีอะไร
หัวหินไปทะเลทะเลหาดทรายสวยทะเลสวย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้จะมาเป็นคำขวัญหัวหินแล้วนะฮะ นะครับอ่ะสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรกับ FC ช่องรำวงพงศกรหรือ TikTok พงศกรและรำวงครับ
ก็ติดตามกันไปนานๆนะคะ
ครับช่องทางส่วนตัวจะฝากอะไรไหมครับ
มี follow IG ค่ะ
IG
ลูกปลา LUKPLA 31แล้วก็ใน
แล้ว
TikTok ค่ะ ชื่อเดียวกัน
ครับTikTok เหมือนกันโอเคขอบคุณน้องลูกปลานะครับ